สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้ออสเตรียกับฟ้าใหม่นั่นเองนะคะทุกคน ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบว่าฟ้าใหม่ไม่ไม่ได้มาพูดคุยกันเลยเนาะไม่ได้มาพูดคุยกันเลย มันเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ทุกคนในจิตใจเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยที่ที่มาดูคลิปของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในดูใน YouTube ของคนอื่นๆทั่วไปเนาะเวลาเราทำอะไรก็ตามก็จะคิดถึงอยู่ตลอดเวลาว่าเออทำไมเราแบบ เออทิ้งเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะด้วยความที่ว่าฟ้าใหม่เนี่ยไม่มีเวลาค่ะทุกคนทุกคนคะมีใครบ้างที่คิดถึงฟ้าใหม่ไหมเอ่ยเดี๋ยวฟ้าใหม่คิดถึงทุกคนนะที่กำลังดูอยู่อะไรอย่างนี้นะคะคิดถึงมากๆถ้าเกิดว่าใครก็คิดถึงฟ้าใหม่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะคอมเมนต์หัวใจนะคะรัวๆๆส่งหัวใจกันให้มาได้เป็นกำลังใจให้ฟ้าใหม่ในการที่จะทำคลิปต่อไปเนาะแต่จริงๆแล้วก็คือจะมาบอกว่าที่ฟ้าใหม่ไม่ได้มาทำเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าฟ้าใหม่ไม่ทำแล้วนะคะฟ้าใหม่ยังทำอยู่แต่ว่าเมื่อกลับมาย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเราจะมีเวลามากขึ้นแต่ฟ้าใหม่คิดว่ามันมันก็คงจะมีเวลามากขึ้นแหละค่ะถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันลงตัวแต่ณตอนนี้เนี่ยปัญหาของฟ้าใหม่ก็คือหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะมันยังไม่ลงตัวเพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งเริ่มย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยบ้านของเรานะคะที่ได้บอกไปว่ามันเสียอะไรไปบ้างเนาะมันเสื่อมอะไรไปบ้างเราก็ต้องมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วมันก็ยัง คือเวลามันเสียไปกับสิ่งเหล่านั้นเนาะแล้วก็ลูกกับสามีของเขาสำหรับเขาแล้วนี่ก็คือเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็มันยังไม่มีอะไรที่มันแบบเออเข้าที่เข้าทางยังไม่ลงร่องลงรอยนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้ฟ้าใหม่เนี่ยจะต้องเป็นคนเป็นหญิงเดี่ยวในการที่จะโชว์ในทำให้ทุกอย่างมันเอ่อคือจัดการอะไรอย่างเงี้ยทุกคนให้มันแบบโอเคมันมันอยู่ในคงที่ในระดับมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลานะคะเพราะว่าอีกอย่างก็คือว่าฟ้าใหม่ก็เรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยลูกก็คือทุกอย่างเราก็ต้องทำเองหมดเลยมันก็เลยไม่มีเวลาเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคลิปก็ยังมีต่อไปยังคิดถึงทุกคนอยู่ยังทำทุกอย่างในภายใต้ของสะใภ้ออสเตรียเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมก็คือไลฟ์สไตล์ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะในที่อยู่ ในประเทศไทยมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยแต่ยังคงเดิมยังเป็นประสบการณ์นะคะเหมือนเดิมเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมเนาะที่สามารถที่จะหยิบยกมาพูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากๆเลยก็คือเพียงแต่ว่าแค่คิดถึงทุกคนนะคะทุกคนก็เลยอยากจะมาพูดคุยอยากฟ้าใหม่ก็อยากทราบว่าหลายคนก็คิดถึงอยู่ฟ้าใหม่บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพื่อที่จะเป็นมีกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อไปเนาะ ก็หลายครั้งค่ะทุกคนจะมีเรื่องเล่าให้ฟังว่าวันนี้ไปล้างรถมาค่ะทุกคนเอารถอะไปล้างมาเพราะมันสกปรกมากๆก็คือตั้งแต่กลับมาเนี่ยนะคะหลายเดือนมากแล้วเนาะก็คือใช้รถเนี่ยรถของเราเองเนี่ยก็คือไม่ได้ล้างเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าใหม่ก็เอารถไปเข้า car care นะคะทุกคนแล้วมันก็เลยทำให้ฟ้าใหม่เนี่ยคุณคิดขึ้นได้นะคะว่าบ้านเราเนี่ยเพราะว่าฟ้าใหม่เห็นคนล้างรถในในบ้านเราเนี่ย รถหนึ่งคันเนี่ยเขามีคนล้างนะคะที่นี่นะคะที่ฟ้าใหม่ไปล้างวันนี้มาห้าถึงหกคนค่ะทุกคนทุกคนก็คือล้างรถทุกคนจะเข้าไปแล้วก็ทำโน่นทำนี่หน้าที่ของตัวเองเนาะแต่เมื่อฟ้าใหม่เนี่ยเปรียบเทียบกับที่ออสเตรีย มีมีแบบนี้ไหมไม่มีนะคะทุกคนไม่มีไม่มีการล้างรถแบบเนี้ยคือมีคนไปยืนอยู่ตรงนั้นห้าหกคนเพื่อที่จะล้างรถแค่คันเดียวเงี้ยไม่มีนะคะแล้วก็ไม่มีการรับแบบว่าล้างรถอะไรอย่างเงี้ยไม่มีถ้าเกิดว่ามีมันก็จะเป็นราราคาที่แพงมากๆอย่างในวันนี้ฟ้าใหม่ไปล้างรถเอ่อฟ้าใหม่เนี่ยไปล้างรถนะคะ มีคนล้างอยู่หกคน ฟ้าใหม่จ่ายไปสองร้อยบาท ใช้ระยะเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะทุกคนคือล้างเสร็จแล้วสะอาดเอี่ยมมาก แต่ถ้าใน ลักษณะแบบนี้ถ้าฟ้าใหม่ต้องไป ล้างที่ออสเตรียเนาะมีคนล้างให้เราหกคนฟ้าใหม่ต้องจ่ายเป็นพันมั้งทุกคนพันยูโรนะฟ้าใหม่อาจจะต้องจ่ายแบบนั้นก็ได้เพราะว่าการที่มีคนหกคนมาล้างให้เนี่ยเขาจะต้องจ่ายค่าจ้างใช่ไหมแล้วค่าจ้างของแต่ละคนอ่ะมันต้องจ่ายเยอะเนาะต้องเสียภาษีให้พวกเขาอีกโน่นนี่นั่นต้องจ่ายเป็นพันแน่นอนแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะในสองร้อยอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเราไปล้างรถที่นั่นอ่ะ เราเนี่ยจะต้องล้างเองหรือว่าเราจะเข้าเครื่องล้างนะคะเหมือนที่เราเห็นในทั่วไปเนาะหลายคนก็อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าพอเราเอารถเข้าใช่ไหมมันก็จะปิดประตูเนาะเครื่องเนี้ยก็จะล้างให้เราอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นอะทุกคนต้องจ่ายแปดยูโรนะคือเราต้องหยอดเงินอะเราต้องไปแลกมาแล้วเราต้องหยอดเงินเราก็จะมีให้เราเลือกเนาะว่าเออล้างอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยล้างทั้งหมดทั้งมวลก็คือแค่ภายนอกนะคะทุกคนจ่ายแปดยูโรค่ะทุกคนแค่ข้างนอกนะไม่ใช่ข้างในข้างในมันไม่มีใครล้างให้เราเราเนี่ยแหละจะต้องล้างเองนะคะมันก็จะมีตู้เราก็จะหยอดเหรียญเข้าไปเนาะครั้งละหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นอะทุกคนเราก็จะต้องไปดูดเองแล้วมันเสียอารมณ์มากๆในตอนเอ่อในช่วงนี้ว่าเวลาเราไปดูดฝุ่นอะมันเครื่องดูดฝุ่นมันไม่แรงอะทุกคนมันไม่แรงเวลาเราดูดอะมันมันมันดูดได้ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันดูดได้ไม่หมดแค่ครั้งเดียวเราก็จะต้องซ้ำอยู่ตรงนั้นอะจืดจืดจืดอยู่แต่ที่เดิมอะแล้วเงินหนึ่งยูโรที่เราใส่เข้าไปอะมันก็จะหมดไปอย่างเงี้ยกว่าเราจะล้างรถหนึ่งคันข้างในของเราเสร็จอะหมดไปแล้วหกเจ็ดยูโรนะคะทุกคนอันนี้คือ ข้างนอกข้างในรวมกันอะสิบสิบสิบห้าสิบหกยูโรผ่านไปแล้วนะคะสิบห้าสิบหกยูโรมาตีเป็นเงินของเรา อันนี้คือเรามันมันเราก็เสียเวลาอีกไงทุกคนมันไม่ใช่แค่ครึ่งชั่วโมงอะมันไม่เสร็จแน่นอนเนาะ หนึ่งยูโรตอนนี้ก็สามสิบหก สิบยูโรสามร้อยห้าสิบคิดไปเลยค่ะ คนนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่มันมีในบ้านของเรานะคะ ที่พูดถึงว่ามันมันไม่มีในบ้านของเขาอะเติมน้ำมันเราก็ต้องเป็นคนต้องเติมเองเนาะคือเราอะจะต้องไปสมมติว่าเวลาเราไปจอดแต่ละช่องอย่างเงี้ยมันก็จะมีช่องให้เราว่าช่องหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเราก็ลงไปเราก็เลือกเองว่าเราเอาน้ำมันอะไรดีเซลเบนซินอะไรก็ว่าไปเราก็เติมของเราเองพอเติมเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปใน ร้านค้าที่มันอยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็ไปต้องไปแจ้งให้กับแคชเชียร์ว่าเนี่ยรถที่เราเติมเนี่ยอยู่เบอร์นี้นะเราจอดไว้ตรงไหนรถของเราอ่ะมันก็จะมีเบอร์เนาะช่องแต่ละแต่ละที่ที่เราเติมอ่าเบอร์ห้าหกเจ็ดอะไรก็ว่าไปแล้วเราก็ต้องไปจ่ายแคชเชียร์ก็จะคิดเงินให้เรานะคะทุกคนเราจะต้องไปจ่ายอย่างนั้นมันจะไม่มีใครมายืนแล้วก็มาเติมน้ำมันให้เราเนาะ เข้าใจไหมคะทุกคนคือแบบมันไม่มีพนักงานเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเติมเองแล้วเงินเราก็ต้องไปจ่ายเองคือกระจกเราต้องเช็ดเองทุกอย่างเราต้องทำเองหมดเลยค่ะทุกคน นี่แหละคือคือความแตกต่างแล้วมันยังมีอีกหลายๆอย่างมากเนาะที่เราไม่รู้ว่ามันโอ๊ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟ้าใหม่จะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่อัปเดตกันละกันเนาะว่าฟ้าใหม่กลับมาแน่นอนนะคะทุกคนพร้อมกับกรุบกริบมาเล่าให้ฟังว่าไปล้างรถมามันเป็นประสบการณ์เนาะเมื่อเช้านี้เองอะส่งลูกเสร็จแล้วก็ไปล้างรถมาแล้วก็รู้สึกประทับใจเนาะทุกคนช่วยกันแล้วก็แบบ friendly มากแบบว่าเออครับได้ครับรอ ประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นนะเนาะเราก็ประทับใจแต่ที่โน่นมันไม่มีไงเราต้องไปหาแลกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าฟ้าใหม่จะมาเล่าให้ฟังว่าประเทศไทยเนี่ยเจริญกว่าประเทศออสเตรียนะคะทุกคนอ๋อ ได้ฟังแบบนี้ทุกคนคิดว่าฟ้าใหม่จริงเหรอบ้าหรือเปล่ามันจะเจริญกว่าได้ยังไงนั่นมันยุโรปนะประเทศของเราเนี่ยนะอะไรที่มันล่าช้าขนาดนั้นเจริญกว่าออสเตรียก็มีเหรอ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิคลิปหน้าเดี๋ยวฟ้าใหม่จะมาเล่าให้ฟังว่า มีความเจริญที่เรามีอ่ะ ที่เรามีที่เราเจริญกว่าเขาอ่ะคืออะไรบ้างนะคะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนฟ้าใหม่ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามฟ้าใหม่ด้วยเนาะเพื่อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับฟ้าใหม่ด้วยนะคะในการที่จะทำคลิปต่อๆไปความรู้ที่จะมาให้เป็นความรู้ที่แบบว่าทุกคนอยากจะรู้เนาะประสบการณ์นะคะทุกคนแล้วมันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันอะไรเยอะแยะมากมายถ้าอยากจะรู้ว่าออสเตรียมีอะไรบ้างติดตามช่องนี้เลยค่ะสะใภ้ออสเตรียสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
What is happening? What is happening? What is happening?
Ten! Puppy is so bad. Oh! Ten! I had ten, not two.